สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าจะมาเก็บ ผักชีล้อมนะคะผักชีล้อม ก็ยอดอ่อนๆนะคะทุกคนดูนะ เอาแต่ยอดอ่อนๆเนาะ คนขา จะมาดูผักเสี้ยน ทำไมผักเสี้ยนไม่ขึ้นเลยเนาะทุกคนเนี่ย ผักเสี้ยนไม่ขึ้นเลยนะ มีแต่ผักชีล้อม งามงามทุกคน นี่อย่าเอาไปสักกำมือนะทุกคนจ๋า ไม่เอาไปเยอะเนาะ เอาไปแค่กำมือเดียว เยอะ <laughs> จะเอาไปต้มกินทุกคนจิ้มน้ำพริกปลาร้านะทุกคนจ๋า <laughs> เอาไปต้มน้ำพริกปลาร้ากิน <laughs> นางก็มาด้วยเนาะมาช่วยเก็บ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นตา ทำไม ผักเสี้ยนทำไมไม่มีฮะ วันนั้นผักเสี้ยนตรงนี้เยอะเลยทุกคนผักเสี้ยนเยอะมากแต่วันนี้ไม่มีผักเสี้ยนเลยอ่ะ ก็มีผักชีล้อมไง <laughs> เก็บผักชีล้อมแล้วกัน ยอดอ่อนๆทุกคน นี่เด็ดไป ของปีเนาะของป่า คนจ๋า ผักชีล้อมก็กิน เขาจะหอมทุกคน กลิ่นจะหอมมากถ้าแกงอ่อมแกงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ๋า เก็บต่อนะ โอ้ยโบราณ <laughs> หนาวมัด โอเค เก็บก่อน โอ้ ไม่เอาเยอะหรอกทุกคนเอาแค่นี้แหละพอละ มันเต็มป่าเต็มดงเลยนะ ไม่มีผักเสี้ยนทำไมผักเสี้ยนไม่ขึ้นเนี่ยฮะ งงอ่ะ ตอนนั้นผักเสี้ยนขึ้นเยอะแยะเลย แต่วันนี้เป็นไรไม่ขึ้นไม่รู้นี่ ไม่เห็นมีผักเสี้ยนเลย